สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ก็มาพบกับบีมในช่อง beam channel นะคะ บีมมรการค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเปิดหีบสมบัติของแม่นะคะ ซึ่งเราบอกแม่ว่าแม่หนูขอเปิดหีบสมบัติหน่อยได้ไหม บีมอยากเห็นสิ่งที่แม่หวงนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิด แล้วก็ จะบอกว่ามันเกี่ยวพันกับ ชีวิตความเป็นอยู่ แล้วก็ ประเพณีการแต่งกายนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงเชิญชมกันเลยค่ะ ทรามนี่ค่ะคือหีบสมบัติที่บีมว่านะคะ
มาหินได้ลูก
นี่ ก็ จะเป็นแบบนี้นะคะ ชิ้นที่หนึ่ง เราจะมาแกะดูนะคะ ก็จะเป็น กระโปรงนะคะ กระโปรงของชนเผ่าลัวะนะคะ ซึ่ง ตรงที่มันทำยากนะคะ เขาบอกว่าเป็นตรงผ้ามัดหมี่ตรงนี้นะคะ จะทำกันสองลายก็คือ สองสีก็คือสีดำ หรือแล้วก็สีแดงนะคะ อันนี้เขาเรียกสีดำแต่บีมเห็นแล้วมันออกจะเป็นสีกลมสีกลมนะคะ แล้วก็เขาก็คั่น ไปแบบนี้ ดำแดงดำแดงดำแดงไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ จะมีสีแดงตรงนี้ และส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีดำ แล้วก็จะมีสีแดงตรงนี้ แบบนี้ทุกผืนนะคะ เขาอนุรักษ์กันแบบนี้นะคะ นี่ผืนนี้ก็ใช่ คือจะเป็นแบบนี้กันทุกผืนเลย นะคะ นะเดี๋ยวบีมขอพับเก็บก่อน เดี๋ยวพับไม่เหมือนเดิม เดี๋ยวแม่ว่าให้ ไปทางไหนเนี่ยเอาไปทางนี้ พับตามรอยนะคะ ซึ่งมันเยอะมาก มันไม่ได้เยอะหรอกถ้าเทียบกับบ้านอื่นเนาะ อยู่ที่ว่าใครมีลูกสาวเยอะอะไรเงี้ยเขาก็จะทำเยอะหน่อย ถ้ามีลูกสาวน้อยก็ทำแบบ ให้ตัวเองแล้วก็ ลูกสาวนิดหน่อย นะคะ คนสมัยก่อนเนี่ยคือเขาจะดูวัดฝีมือกันตรงนี้เลย นะ โอ้เยอะจริงๆเยอะมาก อันนี้เขาเรียกว่าผ้าสิ้นลัวะนะคะ สิ้นลัวะ สิ้นของละว้านะคะ เอาออกมาแล้วถ้าเราเอาเข้าไปไม่เหมือนเดิมมันจะว่าไหมเนี่ย
เอาเข้าไปไม่เหมือนเดิมมันจะว่าไหมเนี่ย
โอ้ เอาเข้าไป ตรงนี้ก็จะเป็นกองผ้าซิ่นนะคะ ส่วนตรงนี้ หนูบอกแม่ว่าแม่เอามาแค่หีบเดียวพอแล้ว ไม่อยากรื้อของเยอะแล้ว นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเสื้อของชนเผ่าบิมนะคะ ชนเผ่าลัวะ ก็จะเป็นสีขาวล้วนนะคะ จะใส่แบบนี้ ออกจากทรงสี่เหลี่ยมนะคะ ก็จะมีการตกแต่งตรง คอนะคะ คอเสื้อ แล้วก็จะมีดอกไม้นะคะ แล้วก็ตรงขอบคอ แล้วก็ขอบแขน แล้วก็ ด้านข้างนะคะ วิธีการเย็บ อันนี้คือการเย็บมือ ใช้มือเย็บนะคะ ให้ดูชัดๆ ชัดไหม
ไปมาล้างผาไปจิ้งตะโกนนูถูกใต้ตะโกนไม่คอยแต่
มองชัดไหมเอ่ย ชัดแล้วเนาะ <laughs> ปากบิมแตกด้วยแหละ เสื้อก็จะประมาณนี้ แล้วก็อันนี้นะคะ คือกำไลค่ะ นี่คือกำไลนะคะ กำไลก็จะเป็น เขาก็จะใส่เป็นคู่นะคะ อันนี้คือลายแบบลายโบราณเลย คือจะแบบทำเหมือนเกลียว เกลียวไปเกลียวกันไปเกลียวกันมานะคะ ใส่ข้างละ2 หนักมากนะคะ อันนี้คือเงินแท้นะคะ เงินจริง วางก่อน ต่อไปนะคะ อันนี้ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แต่ว่าภาษาบิมเขาเรียกสกุลนะคะ ซึ่งเอาใส่ที่ขานะคะ ใส่ที่ขาตรงนี้ จะใส่ได้หรือเปล่าเนี่ย โทษนะคะ อ้าว ใส่ไม่ได้ ขาบิมเล็ก น่องบิมเล็กไป
มาโผล่มาลุงโผล่นะแกก็คุณลาด้วย
อ๋อ ใส่ประมาณนี้ จะใส่อย่างนี้นะคะ แล้วก็ เสร็จแล้วก็จะใส่ ตัวนี้คล้ายๆทองเหลืองนะคะ แล้วก็จะเอาผ้ามาพันตรงนี้นะคะ นี่คือการแต่งกายของชนเผ่าละว้านะคะ ชนเผ่าบิน กองไว้ตรงนี้ก่อน กองไว้ก่อน อย่าปนกันนะลูกนะ เสร็จเรียบร้อย อันนี้คือสร้อยนะคะ อันนี้ก็เป็นเงินแท้ค่ะ ซึ่งมันจะคล้ายๆกับ เงินทดด้วง ในความรู้สึกหนูนะ
Ai có sao thế?
ไอ โอ้ เนี่ยอะ ลายเหมือนกันไหม ลายเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้กันก่อน ตัวนี้นะคะก็เป็นเงินแท้นะคะ เงินแท้และ มีวิธีการที่แบบ ทำค่อนข้างที่เป็นงานละเอียดอ่อนนะคะ แล้วก็ต้องใช้ความพยายามมากนะคะ เดี๋ยวจะให้ดู อันนี้คือลาย ที่เขาฉลุหรือ ทำไมกล้องมันไม่โฟกัสอ่ะ ทำไงให้กล้องโฟกัส พอจะเห็นกันไหมเอ่ย นะคะ ก็จะประมาณนี้ ก็เป็นเครื่องประดับประจำชนเผ่านะคะ แล้วก็ บางคน นี่มีลายอยู่ด้วยกัน3ลายนะคะ เป็นจุดๆๆๆตรงกลาง คล้ายๆดอกนะคะ และเป็น รูปเหมือนดอกทานตะวันหรือพระอาทิตย์นะคะ บางลูกก็จะใส่สองลูก บางลูกนะคะ บางเม็ดก็จะใส่2ลูก บางเม็ดก็ใส่ลูกเดียวนะคะ กล้องไม่โฟกัสใช่ไหม อ่ะ อันนี้ก็เป็น สร้อยเงินนะคะ ต่อไปในนี้คืออะไร นี่ก็เป็น คือในความมีความสงสัยอยู่อย่างหนึ่ง อันนี้ฝากเป็นคำถามนะคะสำหรับ ถ้าสมมติว่า มีใครที่ได้เข้ามาดูคลิปแล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไร มีความรู้ในเรื่องนี้นะคะ คือบีมก็ไม่เข้าใจว่าเผ่าลัวะเนี่ยดั้งเดิมแล้วสมัยก่อนมีความเป็นมายังไงกับ เงินรูปี ซึ่งทุกบ้านจะมีเหรียญ เนี่ยค่ะ เหรียญรูปี ของรูปี อ๋อ มีเหรียญรูปี ตอนนี้คือของแม่ อันนี้คือของแท้นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 อันนี้เขาเรียกว่าเงินแถบ เงินแถบ ซึ่ง มันเป็น ของอินเดียนะคะ วันรูปีอินเดียเนี่ยค่ะ บางทีก็จะแบบเป็นหัว แบบมีมงกุฎนะคะ คือไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไร แล้วก็มันจะมีแบบ หัวล้านด้วย นะคะ อันนี้นี่ 1903 นะคะ อันนี้ 1919 นะคะ อันนี้บิมก็ไม่เข้าใจก็มีความสงสัยอยู่ สงสัยมานานมาก ซึ่งหาคำตอบไม่ได้ ว่าลัวะมีความเกี่ยวข้องอะไรกับ เหรียญรูปี กับการค้าขายหรือเปล่าในสมัยก่อน ซึ่งทุกบ้านจะมีเหรียญ จะมีเงินแถบตัวนี้อยู่ นะคะ มีมากมีน้อยแล้วแต่ บ้านใครรวย บ้านใครอันนี้นะ แล้วก็ ให้ดูอะไรอีก แล้วก็สร้อยนะคะ จะมีสร้อยสีขาว สร้อยสีแดง สีส้ม สีแดงออกสีส้มนะคะ อันนี้คือลูกปัดนะคะ หาซื้อได้ตามท้องตลาดนะคะ แล้วก็ จะมีสร้อยอีกประเภทหนึ่งก็คือ เป็นสร้อยคล้ายๆเวลา เป็น นาฏศิลป์เขาใช้อะค่ะ เม็ดขนาดประมาณนี้แต่ว่าเป็นสีทองอะค่ะ ตัวเนี้ยคือของเราก็จะใส่ แล้วก็แบบเขาก็อนุรักษ์นะคะ ใส่มาตั้งแต่สมัยก่อน ซึ่งบิมก็ไม่เข้าใจว่า มันยังไง แต่ โตมาก็รู้เลยว่ามันเป็นของชนเผ่าบิม ของ เครื่องแต่งกายชนเผ่าบิมไปแล้วนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นปลอกแขน มันจะมีสองข้างซ้ายขวานะคะ อันนี้อะไร อันนี้เป็น อ๋อ อันนี้ก็เป็นปลอกแขนนะคะ ก็มีการตกแต่งแล้วแต่ความชอบนะคะ บางคนก็เอาปลอกแขนสีขาว บางคนก็เอาปลอกแขนสีฟ้า สีน้ำเงิน สีอะไรก็ว่าไปนะคะ แต่ว่ามันจะมีแค่สองสีนี่แหละ สีแดง เอ้ย สีขาวกับสีกรม สีน้ำเงินนะคะ ตัวนี้คือ ผ้าพันน่องนะคะ หลังจากที่เราใส่ตัวดำๆนี้เสร็จนะคะ เราก็จะพันน่องของเรานะคะ เครื่องแต่งกายเยอะมาก เรามาดูกระเป๋า เผ่าลัวะจะมีกระเป๋า ที่เป็น เอกลักษณ์ที่บ่งบอกว่านี่คือลัวะนะคะ มีอยู่ประมาณ 1 2 3 4 5 ประมาณ 5-6 แบบด้วยกันนะคะ แต่ว่าวันนี้บีมขอเอามาแค่ แบบเดียวเนาะ เรามาดูผืนนี้ดีกว่า อันนี้เขาเรียกว่ากระเป๋าขาวนะคะ กระเป๋าขาว นี่ ก็จะประมาณนี้นะคะ จะไม่มีห้อยนะคะ จะไม่มีห้อย แล้วก็ การเย็บเนี่ยจะประณีตมากนะคะ ถ้าดูดีๆแล้วจะประณีตมาก เขาเรียกว่าภาษาบีมเรียกว่า จริงนีนวยนะคะ หรือนีนอยนะคะ นีนวยกับนีนอย แล้วแต่คุณจะเรียกนะคะ ความถนัดของแต่ละคน นะคะ แล้วก็ลัวะต่างพื้นที่ภาษาก็ต่างกันไปด้วย แล้วก็อันนี้คือปักกระเป๋านะคะ ปักกระเป๋าก็จะมีการเย็บตกแต่งนะคะ สวย ประณีต ค่ะ แล้วก็นี่คือทั้งหมด ไม่ใช่ทั้งหมด คือ เป็นเครื่องแต่งกายของชนเผ่าลัวะนะคะ หรือว่าชนเผ่าละว้า เดี๋ยวถ้ายังไง เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ย เดี๋ยวบิมอาจจะสอนเรื่องของการเย็บผ้านะคะ แล้วก็การ เย็บผ้า การทอผ้านะคะ ซึ่งมันแตกต่างจากการ ทำของคนเมืองแน่นอนนะคะ แล้วก็ เป็นการทอที่เอวนะคะ แล้วก็ เป็น เขาเรียกว่าอะไรอะมรดก มรดกตกทอดจากรุ่นสู่รุ่นนะคะ เดี๋ยว วันนี้ ไหนๆก็เอาเสื้อผ้ามาให้ดูนะคะ เดี๋ยววันนี้บิมจะแต่งชุดลัวะให้ดูเลยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ ขอบคุณคุณแม่นะคะที่ให้การสนับสนุนในเรื่องของเสื้อผ้า แล้วก็เป็นทั้งผู้กำกับข้างๆบิมด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะคุณแม่ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะบีมก็ได้แต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ชุดลัวะมาพร้อมเต็มนะคะ อาจจะหนักหน่อยๆนะคะ แต่ว่าไม่ได้ใส่สร้อยเงินที่เป็นเหรียญนะคะ ซึ่งแค่นี้ก็หนักมากแล้วนะคะ ก็มีกำไลนะคะ แล้วก็มีสร้อยนะคะ แล้วก็เสื้อ กระโปรง แล้วก็มีอันนี้นะคะ แล้วก็มีผ้าพันขานะคะ มีผ้าพันขานะคะ ก็วันนี้ก็แต่งตัวเต็มยศแล้ว สวยไหมคะ ใช้ได้ไหม ใช้ได้ไหมคะ ก็วันนี้ก็ทำผมเองนะคะ ทำทรงง่ายๆนะคะ ไม่มีใครช่วยแต่งตัวนะคะ ขอโทษด้วย เผื่อแบบว่าใครอาจจะบอกว่า เอ้ย ยังขาดตัวนั้น ยังขาดตัวนี้นะคะ อ๋อ ที่จริงมีไอ้อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไอ้ที่มันเป็นเม็ดตรงเนี้ยค่ะ แม่ไม่ได้เอามาให้ด้วย ไม่เป็นไรนะคะ สวัสดีค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้บีมด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่ดูเพจหรือติดตาม YouTube อยู่ก็ขอบคุณมากค่ะ สาธุปะ